อุทาหรณ์หญิงมะกันดับสลดหลังดื่มน้ำ สอง ลิตรใน ยี่สิบ นาที เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ ช็อกภาวะน้ำเป็นพิษ สมองบวมเพราะว่าดื่มน้ำมากเกินไป เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานอุทาหรณ์อันน่าเศร้าใจที่เกิดขึ้นในรัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา โดยคุณแม่ลูกสองคนหนึ่งรู้สึกกระหายน้ำจึงดื่มน้ำ แต่ใครจะคิดว่าการดื่มน้ำที่มีปริมาณมากเกินไปจนรู้สึกอิ่มและแน่นท้องครั้งนี้ของเธอ จะเป็นอันตรายกว่าที่คิด เป็นเหตุทำให้เธอเสียชีวิตจากภาวะน้ำเป็นพิษนั่นเองค่ะแอชลีย์ ซัมเมอร์ วัย สามสิบห้า ปี ใช้เวลาพักผ่อนที่ทะเลสาบฟรีแมน กับสามีและลูกสาวสองคนของเธอ ในช่วงสุดสัปดาห์ของเดือนกรกฎาคม และในวันสุดท้ายของการเดินทาง เธอรู้สึกหน้ามืด วิงเวียนศีรษะและปวดศีรษะอย่างหนัก เพราะมีอาการขาดน้ำ ทำให้เธอดื่มน้ำเทียบเท่ากับขวดละ ห้าร้อย มิลลิลิตร เป็นจำนวน สี่ ขวดหลังกลับจากการเดินทางแอชลีย์เป็นลมหมดสติในโรงรถของเธอ ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งเธอมีอาการสมองบวมอย่างรุนแรง และเธอไม่ฟื้นคืนสติ แพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคน้ำเป็นพิษ หรือที่เรียกกันว่าภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการมีน้ำในร่างกายมากเกินไป และโซเดียมไม่เพียงพอ เดวอนมิลเลอร์น้องชายของเธอให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสหรัฐว่า มีคนบอกว่าพี่ดื่มน้ำ สี่ ขวดใน ยี่สิบ นาที ผมหมายถึงขวดน้ำเฉลี่ยประมาณ สิบหก ออนซ์ นั่นก็คือ หกสิบสี่ ออนซ์ที่เธอดื่มไปในช่วงเวลา ยี่สิบ นาที คือครึ่งแกลลอนที่เป็นปริมาณที่คุณควรจะดื่มตลอดทั้งวัน ภาวะน้ำเป็นพิษเกิดขึ้นเมื่อมีการบริโภคน้ำมากเกินไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือหากไตกักเก็บน้ำไว้มากเกินไป โดยทั่วไปแล้วไตจะช่วยการดูแลควบคุมความสมดุลระหว่างน้ำและอิเล็กโทรไลต์ เช่นโซเดียม โพแทสเซียม และคลอไรด์ ซึ่งช่วยให้การทำงานของเซลล์เป็นไปอย่างเหมาะสมทว่าการดื่มน้ำมากเกินไปจนเกิดภาวะนี้ ทำให้ความสามารถของระบบอวัยวะที่ซับซ้อนของร่างกาย โดยเฉพาะไตในการควบคุมสมดุลของเหลว และการทำงานของเซลล์นั้นเสียสมดุล โดยอาการของภาวะน้ำเป็นพิษได้แก่ รู้สึกไม่สบายตัว เป็นตะคริวที่กล้ามเนื้อ คลื่นไส้และปวดศีรษะดอกเตอร์เบรกโฟเบิร์ก นักพิษวิทยาของโรงพยาบาล บอกกับสื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่หายากได้แบบนี้ มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อน หรือถ้าหากมีคนทำงานด้านนอกบ้าน หรือออกกำลังกายบ่อยๆ และร่างกายของคุณนั้นมีปริมาณน้ำมากเกินไป และมีโซเดียมในร่างกายที่ไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตามสำหรับเหตุการณ์เศร้าในครั้งนี้ คุณแอชลีย์ ซัมเมอร์ ผู้เสียชีวิต เป็นผู้บริจาคอวัยวะ โดยบริจาคหัวใจ ตับ ปอดไต และเนื้อเยื่อกระดูกยาวบางส่วนของเธอการเสียชีวิตของเธอช่วยชีวิตอีก ห้า ชีวิตที่รอรับการบริจาคอวัยวะอยู่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะ การกินน้ำน้อยเกินไปก็เกิดผลเสีย และการกินน้ำมากเกินไปก็อาจจะส่งผลร้ายได้เช่นเดียวกัน Khaosod Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ